โอกาสดีๆสำหรับวันนี้นะคะที่ให้เด็กๆนักเรียนโรงเรียนวัดไทยหักดอยเจียเสงรวมทั้งนาฏศิลป์ไทยบ้านครูเก่งนะคะได้มาแสดงเผยแพร่วัฒนธรรมในวันนี้นะคะก็อบอุ่นนะคะอบอุ่นพอเดินเข้ามาในงานนี้โอ้โหเจอป้าๆนะคะงานนี้นี่น่าจะรวม ห้าพัน ปีได้แล้วฮะเอ้ยพี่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 ขอโทษทีค่ะรวมรวมกันแล้วน่าจะ ห้าพัน ปีนะคะในส่วนนี้นะคะถึงไหมคะเกิน หนึ่งหมื่น ปีค่ะนะคะก็ก็ขอให้อาอายุยืนสุขภาพแข็งแรงหมื่นหมื่นปีนะคะตามอายุผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะแล้วก็จะบอกว่าอาหารอร่อยมากนะคะอร่อยจนเนี่ยเด็กเด็กหนังท้องตึงแล้วเดี๋ยวจะไปหาคันนานอนสักที่หนึ่งนะคะแล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะร่มเย็นมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะคุณครูวีนาด้วยนะคะที่มอบโอกาสดีๆให้กับเด็กๆในวันนี้นะคะสำหรับท่านผู้มีเกียรติท่านใดนะคะอยากรับชมการแสดงของเด็กๆนะคะก็เตรียมมานั่งหน้าเวทีได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมแลกแบงค์ร้อยมาด้วยนะคะทำมาเตรียมเตรียมทิปค่ะเตรียมทิปค่ะ <laughs> อ้าวมาแล้วค่ะเตเอาแบงค์พันมาเลยนะคะอ่าปู่จำของเรานั่นเองโอน ได้ค่ะพร้อมสแกน คิว อาร์ Code เด็กๆพร้อมค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะมาชมการแสดงชุดแรกนะคะคือการแสดงรำเต้นกำรำเคียวนะคะซึ่งเป็นการแสดงพื้นบ้านทางภาคกลางของเรานะคะเดี๋ยวเราชมแล้วนะคะเราก็จะมา มามารู้จักเด็กๆกันทีละคนนะคะขอเดี๋ยวขอชมการแสดงก่อนนะคะค่ะบอกกับบรรยากาศมากๆเลยนะคะเพราะว่าเต้นกำรำเคียวเนี่ยเป็นการแสดงพื้นบ้านทางภาคกลางซึ่งเป็นเพลงเกี่ยวข้าวนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเต้นอะไรอะมาจีบกันมาจีบกันมาทำงานที่ที่นาข้าวนะคะแล้วก็ ชุดนี้คุณครูวีนาขอเลยเขาบอกว่าขอเลยอยากให้มันเข้ากับบรรยากาศในงานวันนี้นะคะได้เลยค่ะครูเก่งจัดให้นะคะค่ะเดี๋ยวเชิญรับชมนะคะขอเสียงปรบมือนะคะการแสดงเต้นกำรำเคียวจากนาฏศิลป์ไทยบ้านครูเก่งค่ะ ค่ะสำหรับการแสดงชุดแรกนะคะ ชื่อชุดว่าเต้นกำรำเคียวนะคะ เราจัดชุดนี้มาให้เข้ากับบรรยากาศของการทำบุญครั้งนี้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะคะ มาดูด้านหน้าได้นะคะ มาดูด้านหน้าได้นะคะทุกท่าน
มากันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่มามาหรือมาแม่มา มาเถิดนะแม่มามาหรือมา แม่มามาเถิดแม่นุชน้องพี่จะเป็นของให้น้องเป็นปี ต่อยกระริบติดตอดน้ำแห้งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะ แม่มามาหรือมา แม่มามาเต้นกำยำยา กันในนานี่เอ้ยเอ้ยนี่เอ้ยมาเต้นกำยำยา กันในนานี่เอ้ย
นายเอ๋ยเอ๋ยมาพ่อมามาหรือมาพ่อมาฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย
เอ๋ยไรเอ๋ยฝนกระจายไปนาแล้วน้องจะมาอย่างไร ไปกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่ไปไปหรือไป แม่ไป ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพร ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพรไปชมชะนีผีไพร เล่นที่ในดงเอ๋ยเอ๋ยดงเอ๋ยไปชมชะนีผีไพร เล่นที่ในดงเอ๋
ไป
ย
เถิดนายเอ๋ยเอ๋ยมาพ่อไปไปหรือไป พ่อไปต้องเดินขยิกจิกไก่ตามก้นพี่ชายไปเอ่ยเอ๋ยไปเอ่ยต้องเดินขยิกจิกไก่ตามก้นพี่ชายไปเอ่ย
เถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่เดินเดินเดินแม่เดินอย่างเท้าขึ้นโคกเสียงโพระดกมันร้องเกริ่น อย่างเท้าแล้วก็ขึ้นโคกเสียงโพระดกมันร้องเกริ่นจะชวนน้องไปท้องเนินชมเล่นในเพลินใจเอ่ยเอ่ยใจเอ่ยจะชวนน้องไปท้องเนินชมเล่นในเพลินใจเอ่ย
น เอ่ยเอ่ยลาพ่อเดินเดินเดินพ่อเดินหนทางกระรกระหกเหินแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่ยเอ่ยอย่างไรเอ่ยหนทางกระรกระหกเหินแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่ย
รำกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่รำรำหรือรำแม่รำแม่ใส่เสื้อเนื้อดีแล้วแม่ห่มแต่สีดอกคำ ใส่เสื้อเนื้อดีแล้วแม่ห่มแต่สีดอกคำน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ๋ยเอ๋ยเก่าเอ๋ยน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ๋ย
นายเอ่ยเอ่ยลาพ่อรำรำหรือรำพ่อรำมหาหงส์ลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ่ย
เอ๋ยกันเอ๋ยมหาหงส์ลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ๋ยเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่ร้อนร้อนหรือร้อนแม่ร้อน ชัดชาชาชาชัดชา ชัดชาชาชาชัดชาร้อนหรือร้อนแม่ร้อนชัดชาชาชาชัดชา ชัดชาชาชาชัดชาร้อนหรือร้อน แม่ร้อน รูปร่างมันนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร้อน รูปร่างละมันนางระบำและแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร้อน อ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างมันมอนรำเอ๋ยเอ๋ยรำเอ๋ยอ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างมันมอนรำเอ๋ย
นายเอ่ยเอ่ยลาพ่อร้อนร้อนหรือร้อนพ่อร้อนสีนวลอ่อนอ่อนร้อนแต่ลมบนเอ่ย
เอ๋ยบนเอ๋ยสีนวลอ่อนอ่อนร้อนแต่ลมบนเอ๋ย
กับตบมือกับนักแสดงนะครับชุดแรกนะอาจารย์ชุดว่าเต้นรำคำเคียว
ขอบพระคุณมากเต้นกำรำเคียวค่ะนะคะ
นะครับสวยงามมากอาจารย์
เดี๋ยวขอเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะมาถ่ายรูปร่วมกับเด็กๆนะคะ
อ่าเชิญแต่เจ้าภาพ
เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เขาจะไปเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วค่ะ
เชิญคุณเจ้าภาพก่อนครูวีนา
จะเมื่อกี้เป็นเป็นภาคกลางอ่ะใครนะคะ
ครูวีนาเจ้าของบ้าน
อ่าคุณพี่วีนาคุณพี่วีนาเชิญเลยค่ะนะคะ
ครูวีนาแล้วครับ อ่ามาถ่ายรูปช่วยครับนะครับ
อ่าคุณพี่วีนามาเลยค่ะอ่าคุณครูวันนี้ไปค่ะไปไปอ๋อ
อ่าคุณครูวันนีอ๋อเจ้าของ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 สถาบันนะฮะ
ค่ะเจ้าของนะคะ จะเชิญพี่คนอื่นก็เห็นกำลังกินตุ้ยเลยนะคะ
เออนะตอนนี้รบกวนเวลากิน
เอง มีมีพี่คนไหนมาอีกคะมาร่วมได้เลยค่ะเอาไปคุณแม่ไปไปไปกันหนู
นะครับ เอาไปกันหนู
เด็กๆเด็ก
ครับเรียนเชิญนะครับแขกผู้ใหญ่นะครับได้ร่วมถ่ายกับผู้แสดงนะครับแล้วก็
ๆอันนี้เลยลูก อ่า อ่า mini heart ให้
คุณแม่วันนีนะครับเจ้าของสถาบันเลยนะนะครับ อ่า เจ้าเดี๋ยวคุณครูวินามีรางวัลตบตบรางวัลให้เด็กไหม อ๋อเป็นก้อนใหญ่เลยไหมโอเคโอเคครับครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับท่านจ่าเอกด็อกเตอร์นะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
นะครับอุดมนะครับที่ได้มอบรางวัลให้กับ ผู้แสดง หนึ่งพัน บาทนะครับมีท่านใดจะสมทบทุนนี้ไหมฮะ
อ่ะพร้อมนะ
ครับขอเรียนแจ้งนะครับรถเจ้าของรถ สามขอไข่คอควาย